ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยนุช มนคาถานะคะ เป็นเจ้าของร้านคลามฮักค่ะ ซึ่งทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคลามทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าบุรุษสตรีเด็กนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนำผ้าจากกลุ่มชุมชนนะคะ มาทำการแปรรูปเพื่อให้สินค้าดูทันสมัยยิ่งขึ้น เหมาะกับกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะคะ จริงๆแล้วทางร้านเราก็เน้นในส่วนของกลุ่มสตรีที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งอยู่ในวัยทำงาน และตอนนี้ทางร้านเราก็ มียอดจำหน่ายใน เสื้อยืดนะคะ ที่มียอดจำหน่ายดีที่สุดของร้าน ถือว่าเป็นจุดเด่นในร้านนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาในส่วนของงานสกรีน เพื่อให้ดูหลากหลายยิ่งขึ้นนะคะ สามารถไปขายในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือ ในกลุ่มชุมชนอื่นๆได้โดยที่ทุกคนสามารถใส่ได้จริง แล้วก็มี งานสกรีนที่เนียบนะคะ แล้วก็มัดย้อมลายชัดเจน แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็ใช้ผ้ามาแปรรูปเป็นกระเป๋า ซึ่งดูแล้วก็ วัยรุ่นวัยทำงานสามารถใช้ได้จริงนะคะ ใส่ไปเที่ยวใส่ไป ประชุมสัมมนาต่างๆได้ด้วยนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเราก็คือ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นก่อนนะคะ ซึ่งทำมากว่า 15 ปีแล้ว พอได้มองเห็นผ้าย้อมคลามนะคะ รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าของงานมัดย้อมงานทอของกลุ่มแม่ๆทุกกลุ่มนะคะ ว่ามันมีคุณค่าแล้วก็น่าจะมาทำเป็นสินค้าที่ทำให้ กลุ่มวัยรุ่นหรือวัยทำงานนี้ใส่ได้จริง แล้วก็ดูทันสมัยนะคะ ก็เลยลองหยิบจับ ผ้าชิ้นหนึ่งขึ้นมา ลองมาทำใส่ให้ตัวเองก่อน แล้วพอใส่แล้วคนเห็นก็เลยว่า เอ้ยทำไมไม่ทำขาย นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งว่าเราน่าจะลองผลิตเสื้อผ้าตัวนี้ขึ้นมาให้กับกลุ่มในวัยเดียวกัน ใส่ว่าดูแล้วไม่แก่นะคะ ได้ทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ ภายในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดบางส่วน แล้วกลุ่มที่เราได้มาล่าสุดก็อยู่ต่างประเทศก็มีนะคะ ซึ่งเขาเห็นผลงานเราส่วนใหญ่ตอนนี้ส่งให้ลูกค้าออสเตรเลียนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกระโปรงที่แปรรูปแล้ว แล้วก็เป็นกระเป๋าที่แปรรูปแล้วค่ะ ตอนนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะขายหน้าร้านนะคะ ที่มีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ก็ กลุ่มลูกค้าก็จะ มาจะซื้อสินค้าที่หน้าร้าน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเสาร์อาทิตย์เราก็มีกิจกรรมร่วมกับทางจังหวัดก็คือถนนผ้าครามนะคะ อยู่หน้าวัดธาตุเชิงชุมค่ะ ช่องทางของการจัดจำหน่ายของร้านคลามฮักนะคะ ก็จะอยู่ที่เพจ เฟซบุ๊กนะคะ คลามฮักนะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลย แล้วก็ มี สายตรงนะคะ 0816619662 นะคะ ติดต่ออีกได้โดยตรงนะคะ จริงๆแล้วก็ หวังว่านะคะ กลุ่มลูกค้าที่เราเป็นกลุ่มเป้าหมายนี้คงจะชอบสินค้าที่เราผลิตขึ้น เพราะเราได้วัดจากกลุ่มที่ชอบ เพื่อมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของทางร้านให้เหมาะกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าในปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ